ชีวิตจริงมันยิ่งกว่าละครจริงๆค่ะ ข่าวนี้เป็นข่าวที่อุ้มอ่านแล้วเศร้ามากจริงทุกคน มีพยาบาลคนหนึ่งนะคะ เธอเลิกงานตอนเที่ยงคืนแล้วกำลังจะกลับบ้าน วันนั้นเป็นวันที่ฝนตกหนักค่ะ แล้วระหว่างทางเธอเห็นอุบัติเหตุ ซึ่งเป็นรถเก๋งชนอยู่กับเสาไฟฟ้าด้วยว่าอัดก๊อปปี้เลยอะคือข้างหน้ายุบไปเลยอะค่ะ สัญชาตญาณของพยาบาลก็รีบลงไปเพื่อจะช่วยปฐมพยาบาล แล้วก็พยายามที่จะให้มีผู้ที่รอดชีวิตในเหตุการณ์นี้ ต้องใช้เวลาอยู่เกือบครึ่งชั่วโมง กว่าที่จะใช้เครื่องตัดถ่างกว่าจะเอาร่างออกมาได้อะไรอย่างเงี้ย วินาทีแรกที่เธอเห็นผู้ที่ประสบเหตุอะค่ะ เธอเข่าอ่อนเลยทุกคนแล้วร้องไห้โฮเลยอะผู้ชายคนนั้นคือแฟนของเธอค่ะ แฟนของเธอเนี่ยออกมาเพื่อที่จะมารับเธอด้วยนะคะ ด้วยความที่ฝนมันตกหนักอะค่ะ มันก็มองอะไรเห็นไม่ชัดอะแล้วรถที่มันชนเนี่ยทุกคนดูสภาพอะคือสภาพเป็นแบบนี้ค่ะ ความเจ็บปวดหัวใจก็คือ เธอพยายามที่จะยื้อชีวิตแฟนของเธอนะคะ ระหว่างทางจากที่สถานที่เกิดเหตุไปจนถึงที่ห้องฉุกเฉินของโรงพยาบาล ที่ทำงานของเธอ เธอเรียกชื่อแฟนตลอดเลยนะคะ แต่สุดท้ายปาฏิหาริย์ก็ไม่เกิดขึ้นค่ะ แฟนของเธอเสียชีวิตตั้งแต่ที่เกิดเหตุแล้วค่ะ ขอแสดงความเสียใจด้วยนะคะ